สวัสดีค่ะพี่พี่น้องพ้อกันตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ก็พาแม็กออกมาย่างคือเก่าเนาะจ้ะ ออกมาย่างแต่เช้าเช้า เช้าเช้าๆของเจ้าก็ แปดโมงเช้าแปดโมงครึ่งแล้วจ้ะพาน้องหมามาย่างเพราะว่า ลูกชายตื่นแล้วเจ้าก็ให้เพิ่นกินนอกกินนมเนาะจ้ะ แล้วก็ป้อนข้าว ที่ว่าแฟนบ่ได้เอาหมามาย่างตอนเช้าก็เพิ่นมีประชุมแต่เช้าๆเนาะจ้ะในซูม เจ๊ก็เลยโอเคเดี๋ยวฉันเอาน้องหมาไปย่างเองเพราะว่าเขาให้กินเรียบร้อยแล้ว ลูกชายก็บ่ได้งอแงนะจ๊ะ มื้อนี้เจ้ากับพาแม็กออกมาย่างทางถนนเส้นใหญ่นะพี่น้อง ข้างๆถนนเส้นใหญ่นี่ ก็สิได้เสียได้ยินเสียงรถแบบแล่นไปแล่นมานะจ๊ะ เมื่อวานนั้นหิมะตกเนาะจ้ะเมื่อวานก่อนนั้นตกตั้งแต่ ประมาณตีสามจนถึงเมื่อวานตอนเช้าเนาะจ้ะแล้วก็หยุด แล้วมื้อนี้จะเริ่มมีโอกาสได้มาถ่ายแล้วจ้ะแต่ว่า มื้อนี้ตอนเช้าบ่ตกสิไปตกตอนค่ำเนาะจ้ะ อันนี้ก็ฮอยเขาเกตถนน ฮอยเขาเกตถนนที่จริงมันบ่ได้มันบ่ได้แบบละลายสนิทเด้อพี่น้อง มันถืกฝนหน่อยนึงเนาะจ้ะ ถืกฝนเมื่อวานหน่อยนึงมันเลยละลายไปเลยบัดนี้ อันนี้ก็ ตรงนี้เป็นหนองน้ำ ไหลผ่านมาจากเทิงเลยจ้ะพูน นี่เลยถนนใหญ่พี่น้อง พาพี่น้องแบบ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะจ้ะ ไม่เจ็บก็บ่แน่ใจพี่น้องว่าเขาจะเอามาให้มื้อใด น่าจะประมาณสักสองสามมื้อเลยจ้ะถ้าเบิ่ง พูนเสือๆเจ็บยางไปทางพุ่นพี่น้อง พูนยางขึ้นไปทางพุ่นเราก็อ้อมแล้วจ้ะแต่ว่ามื้อนี้จะ พาแม็กเพิ่นเปลี่ยนทางแน่ ข้างหน้าก็จะเป็นสีแยกนะพี่น้อง สีแยกไฟแดงเนาะจ้ะแถวบ้านเจี๊ยบเนี่ย อันนี้สีแยกใหญ่เนาะจ้ะ ข้างหน้าก็จะเป็นโรงงาน อันนี้ วิดีโอนี้เจ้าก็สิแบบ ถ่ายยาวๆเนาะพี่น้องอาจสิบ่ค่อยได้เว้าเนาะจ้ะอยากให้พี่น้องได้รับชมแบบบรรยากาศอีหลีช่วงเช้าๆ ของฟินแลนด์เนาะจ้ะ คนก็สิลุกไปเฮ็ดงานแบบ รถไฟแน่รถบัสแน่รถส่วนตัวนะเนาะจ้ะบางคนก็ขี่จักรยานถ้าบ่อนใดที่แบบ บ่อนเฮ็ดงานเขาใกล้ๆเนาะจ้ะ เขาก็สิขี่จักรยานไปถ้าว่าหิมะบ่บ่ตกหนักเด้อพี่น้อง เขาต้องเบิ่งแบบ สภาพอากาศนำเนาะจ้ะ เบิ่งแบบ เขาไปหยังละว่านั่น ออกมาออกมา อืม มาเร็วมาเร็ว มามามารีบกลับบ้านเร็ว พ่อมีประชุมด้วย ถามว่าอากาศมื้อนี้เป็นไสแน่ก็ บ่ค่อยหนาวนะจ๊ะหนึ่งองศาบ่ค่อยหนาวแล้วก็ เอ่อมีหมอกเนาะจ้ะ พี่น้องอาจจะสังเกตไกลๆภูมันสิมีหมอกแต่ว่าถ้าไกลๆกล้อง iPhone สิบห้านี่ก็ มันสิปรับเนาะจ้ะปรับแบบยังไงล่ะ ให้คมชัดกว่าเดิมนะจ๊ะมันเลยเฮ็ดแบบในกล่องสว่างแน่แต่ถ้ามองไปไกลๆนั้นมันจะเป็นหมองๆเลยหน่อยนึงเนาะพี่น้อง อันนี้รถบัส ประจำทางเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนน แต่ว่า ก่อนเราสิข้ามถนนนั้นเราต้องเบิ่งสัญลักษณ์ข้ามเนาะจ้ะแล้วก็ เบิ่งว่ามีรถผ่านมาบ่จั่งซี้ แต่ที่จริงถ้าเราสิข้ามเราก็ข้ามได้แหละพี่น้องเขาสิหยุดให้เนาะจ้ะแต่เจี๊ยบแบบอยากให้รถไปก่อน เขาก็สิข้าม แม็ก เดี๋ยวรอก่อน ไปเลย ขั้นสุดท้ายแล้วไป แม็กมีน้ำก็บ่อยากย่างเลยเพิ่น ไป ถ้าหอเจี๊ยบหอเจี๊ยบอยู่ทางพู้นพี่น้องพู้น สูงสูงพู้น แต่ว่าเจี๊ยบย่างอ้อมแล้วจ้ะ เมืองข้างทาง ต้นไม้ดอกไหลหญ้า ตายหมด ไปไปทางนี้ เดี๋ยวพี่น้องอีกป้ายหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สี่ป้ายแล้ว เวลาจะมาจากบ้านพี่บุ๋มถ้านั่งรถบัสหรือรถไฟ รถบัสจะก็มาลงป้ายนี่ก็ได้แล้วจ้ะหรือป้ายตรงพูนตรงห่างก็ได้ แต่สองป้าย เจ็บกับสิขามทางนี้พี่น้อง ทางมาไล่ทางนี้ ฮะ ไปเลย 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 แม็กเป็นก็หูเด้ พูนพี่น้อง พี่น้องคนยืนบ่มันเป็นป้ายอันนั้นก็ป้ายรถเมล์คือกันเนาะจ้ะ นี่แหละส่วนมากเจ้าถ้าไปหาพี่บุ๋มถ้าว่าหรือไปโรงเรียนเก่าหรือไปหยังเจ้าสินั่ง นั่งรถบัสทางสายนี้เนาะจ้ะ ถ้านั่งรถไฟต้องย่างปีกประมาณ เกือบหนึ่งกิโล อันนี้ก็เส้นทางเจ้ากลับบ้าน อันนี้สิย่างขึ้นลำบากนะพี่น้อง เป็นทางลัดขึ้นหอเนาะจ๊ะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวจะสิถึงหอแล้วนะจ๊ะ ถึงบ้านแล้ว ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะ สับกระดิ่งดิ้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 งเห็นไหมพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจน้ำเลยจ้า บ๊ายบาย